ฆราวาสธรรมสี่ประการ ธรรมะที่นำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของฆราวาสธรรมสี่ประการ ที่เป็นธรรมะของการครองเรือน ที่นำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ฆราวาสธรรมสี่ประการนี้ก็ประกอบไปด้วย สัจจะคือความซื่อสัตย์ ธรรมะคือการฝึกตน ขันติคือความอดทน และจาคะคือความเสียสละ ซึ่งฆราวาสธรรมทั้งสี่ประการนี้ ท่านว่าไม่ใช่ธรรมของฆราวาสเพียงอย่างเดียว แต่บรรพชิตผู้ออกบวชก็ถือปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน เพราะใครที่มีสัจจะ ธรรมะ ขันติ และจาคะแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งฆราวาสธรรมทั้งสี่ประการ มีรายละเอียดแต่ละข้อดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สัจจะคือการเป็นคนจริง ซึ่งสรุปง่ายๆก็มีอยู่ด้วยกันสองนัยยะ นัยยะแรกก็คือ เมื่อเราตั้งใจอะไรเอาไว้แล้ว ก็จริงต่อเป้าหมายนั้น โดยไม่ย่อท้อต่อเป้าหมาย เพราะงานทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานใหญ่หรืองานเล็ก ก็ล้วนต้องเจอกับอุปสรรคด้วยกันทั้งสิ้น ทั้งอุปสรรคภายใน คือใจของเราเอง และอุปสรรคภายนอก อันได้แก่เงื่อนไข สิ่งแวดล้อม หรือผู้คนรอบตัวเรา ดังนั้นท่านว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องเป็นคนจริง เมื่อเจออุปสรรคก็ไม่หยุด พยายามเดินหน้าต่อไป จนบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ ส่วนนัยยะที่สองก็คือ เป็นคนที่รักษาคำพูด เมื่อพูดคำไหนก็เป็นคำนั้น เชื่อถือได้ เหมือนดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ตถาคตพูดอย่างไรทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้น ท่านว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้ เราจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ สอง ธรรมะคือการฝึกตัวเอง ท่านว่าเมื่อเราตั้งใจอะไรเอาไว้แล้ว เราก็ต้องฝึกตัวเองให้เพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลา เพื่อเราจะได้สามารถทำไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ สมความตั้งใจ ในตอนเริ่มต้นนั้น เราอาจจะไม่เก่ง แต่พยายามมุ่งตรงต่อเป้าหมาย แล้วฝึกตัวเองพัฒนาศักยภาพ และอย่าหยุดการฝึกตัวเอง พยายามฝึกไปจนตลอดชีวิต สุดท้ายความสำเร็จก็จะเป็นของเราครับ สาม ขันติ คือความอดทน ท่านว่าความอดทนนี้มีอยู่ด้วยกันสี่ระดับ คือ อดทนต่อความยากลำบากตรากตรำ อดทนต่อทุกขเวทนา อดทนต่อการกระทบกระทั่ง และอดทนต่อสิ่งที่เย้ายวนใจ หรือกิเลส ซึ่งทนได้ยากครับ สี่ จาคะ คือความเสียสละ ทั้งสละวัตถุสิ่งของ หรือมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น และสละอารมณ์ ไม่เก็บอารมณ์ขุ่นมัวไว้ในใจ ท่านว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องรู้จักจาคะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นด้วย ซึ่งคนไหนที่เริ่มเติบโตในหน้าที่การงานแล้ว หากมีน้ำใจต่อผู้ร่วมงานรอบข้าง ไม่โตเดียว มันดึงคนอื่นขึ้นมาด้วย เป็นกลุ่ม ก็จะสามารถรับมือกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงครับ ท่านว่าถ้าเรานำฆราวาสธรรมทั้งสี่ประการนี้ไปใช้ แม้จะอยู่ครองเรือน ก็จะเป็นฆราวาสคฤหัสถ์ที่มีความสุขความสำเร็จในชีวิต หากเป็นนักบวชก็จะได้รับผลแห่งการบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยสิ่งที่ตั้งใจปฏิบัติตามหลักฆราวาสธรรมทั้งสี่ประการนี้ครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ